สวัสดีครับ
ประหยัดทั้งเงินในกระเป๋าที่ประหยัดก็ได้ประโยชน์กรมพลังหลวงไทยลดใช้พลังงานโดยกระทรวงพลังงาน
วันนี้จะมาสอนวิธีการเข้ารหัสอุปกรณ์ บนแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์นะครับ วิธีขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ครับ
คนชั่ว ที่มันคิดแผนการชั่วร้ายเอาไว้ ไอ้คนนอกตระกูล ที่มันคิดจะฮุบวรรณดำรงมาตั้งแต่แรกแล้วเรื่องมรดกเนี่ยมันทำให้วิว่ารู้ว่าใครที่รักวิว่าจริง
กดที่ แอปพลิเคชัน
ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ
การตั้งค่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีแหวนวงนี้อาจเป็นของคุณ เพียงร่วมสนุกตอบคำถามกับละครขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ
ความปลอดภัย
ติดตามรายละเอียดท้ายละครค่ะ
กดเข้ารหัสโทรศัพท์
เรามีมวยดีรุ่น big size เอาให้ดูกันถึงเจ็ดยก
ถ้าคุณไม่ได้ตั้งหน้าปลดล็อกเป็นรหัสพิน คุณก็จะไม่สามารถเข้ารหัสผ่านอุปกรณ์ตอนที่คุณเปิดเครื่องได้
บันทึกกรรม คืนวันพุธที่สองกันยายนนี้
ซึ่งการเข้ารหัสข้อมูลจะใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ถ้าถ้าขั้นตอนหยุดชะงักคุณจะต้องสูญเสียข้อมูลบางส่วนหรือทั้งหมดไป
เทวดาช่วยด้วยตอนจบ
คุณจะไม่สามารถยกเลิกการเข้ารหัสใหม่ได้ยกเว้นรีเซ็ตค่าเริ่มต้นซึ่งจะเป็นการ
เทพบุตรสุดเวหา จันทร์ถึงศุกร์สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ลบข้อมูลหมดเลย ขั้นตอนดังต่อไปนี้
ลูกหนี้ ช่วงที่สาม
พิมพ์
กลับเข้าสู่รอบลุ้นล้านหนี้กับอิชิตัน เดี๋ยวเราจะให้ปาเป้าก่อน ใครได้คะแนนเยอะก็จะเข้าไปในรอบล้างหนี้อ้าว ขอคะแนนเลยนะ เยอะ พร้อมแล้วนะครับป้า สามสิบสามครับ
กดเข้ารหัสผ่านแท็บเล็ต
พร้อมแล้วนะครับป้า
เข้ารหัสแท็บเล็ต
ห้าสิบสองครับ
ยืนยันพินของคุณนะคะ
คุณธงได้สามสิบสามคะแนน คุณแจ๊ดได้ห้าสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณแจ๊ดครับเข้าไปแล้วนี่
กดเสร็จสิ้น
ผมเนี่ยมีเงินอยู่สามหมื่นบาท
เข้ารหัสแท็บเล็ตหรือไม่
กับอีกข้างหนึ่งอ่ะ
การทำนี้จะไม่สามารถย้อนกลับได้ถ้าขั้นตอนคุณหยุดชะงัก
เรามีสิทธิ์ที่จะปาเป้า ปาเป้านี่มียอดเงินแต่หนึ่งหมื่นบาทถึงหนึ่งแสนบาท
คุณจะต้อง สูญเสียข้อมูลบางส่วนไป แต่ถ้า ในแต่ละครั้งอ่ะ
ปาเป้าครับปา
มันจะมีให้ถามว่าคุณต้องการเข้ารหัสผ่านแท็บเล็ตใช่ไหม ให้คุณตอบว่าใช่ ถ้าแล้วถ้าเกิดว่าการเข้ารหัสเสร็จมันก็เครื่องก็จะรีบูตแล้วก็ให้เราใส่รหัสผ่าน โอเค
หมื่นสองพันบาทครับคุณณัฐพลทองแหลมรับเงินไปหนึ่งหมื่นสองพันบาท
กดเข้ารหัสแท็บเล็ต หน้ามันจะเป็นรูป Android นี้รอสักครู่
ครับผมขอบคุณน้องด้วยนะครับ แต่ย้ำนะครับ ใครที่มาหน้าอย่าเหมือนผมนะฮะ ส่งประวัติการไปที่ของท่านมาครับ
ตอนนี้ข้ากำลังทำการ
ตู้ปนสี่สิบเก้านะคะปนสลาดพร้าววังทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ค่ะ
จัดอุปกรณ์ต่างๆ
แล้ววันนี้เวลาหมดแล้วครับ
การเข้ารหัสผ่าน
กลับมาพบกับเราได้ใหม่
ระหว่างที่รอการเข้าวันนี้มา
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย
รู้จักการเข้ารหัสอุปกรณ์ข้อมูลกันก่อน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
การเข้ารหัสผ่านอุปกรณ์ของข้อมูล
ทางไทยทีวีสีช่องสาม กับรายการเอเด
เป็นขั้นตอนการที่ การขั้นตอนเข้ายากมากที่สุด ซึ่งเป็นรหัสผ่านโดยที่จะไม่สามารถยกเลิกได้ เว้นแต่การรีเซ็ตข้อมูลซึ่งจะเป็นการลบข้อมูลของคุณออกทั้งหมดเลย <coughs>
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
มันเป็นรหัสมันเป็น
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อันเดียวที่ไม่สามารถยกเลิกได้เว้นแต่การรีเซตเท่านั้น เช็คดูสิ Apple หนึ่ง ตอนนี้ Android กำลังเช็คระบบอยู่ สำหรับการรีวิวการเข้ารหัสผ่านข้อมูลต้องจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ